Poco C เจ็ดสิบเอ็ด กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มครับ กับงบ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าเลย กับตัวนี้ในการดีไซน์นะครับ มีความสวยงามในการออกแบบจริง กล้องหลังให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมด้วยความคมชัดที่ชัดจริงครับ มี เอ ไอ Camera ด้านข้างมีปุ่ม Power สามารถทำการสแกนนิ้วมือด้วย พร้อมด้วยแบตให้มา ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม พร้อมด้วย Fast Charge ถือว่าให้มาดีจริงครับ กับหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามจริงครับ หน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้วกับหน้าจอ refresh ร้อยยี่สิบ เลยนะครับ อันนี้คือตัวกล้องนะครับถือว่าถ่ายรูปออกมาสีสันมีความสวยงามจริงครับ อืม ซึ่งพีชอบมากแล้วก็มี Ultra เอช ดี ในการถ่ายที่ความคมชัดนะครับ นี่ถ่ายรูปง่ายมากครับผมบอกเลย สีสันโคตรดี อันนี้คือกล้องหน้านะครับผม กล้องหน้าให้มา แปด ล้านนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับผมตัวนี้ถือว่ากล้องหน้าดีมากครับผมนี่มีโหมด Portrait ด้วย ซึ่งพีชอบมากหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัวนะครับผม Poco C เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ บอกเลยว่า work มากกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ นี่บอกเลยว่า work มาก